พี่เนี่ยมีคอนเทนต์ใหม่ บางทีเราเสี้ยนนะ เราอยากหมอบรถอะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพาน้องชายของพี่น้องแชมป์ไปขี่รถทริปกัน เวลาเราขับรถกันอะมันจะรู้สึกหงุดหงิดเว้ย เพราะว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่อง งั้นจัดมาหนึ่งผลงานไป เฮ้ยนี่เอาไปกันเลยไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
มอเตอร์ไซค์เข้าอินเตอร์คอมแสดงว่าคอมในมอเตอร์ไซค์
ถูกต้องเดี๋ยวกูจะแกะให้ดูเลยอันดับแรก สมมติว่าเรามากัน7คัน
อ่า
เปิดปั๊บมันจะลิงก์กันทุกอันเลย
อ๋อ
เวลามึงคุยปั๊บคนอื่นก็จะได้ยินด้วย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวสายเยอะสายตำรวจทุกท่านเลยครับวันนี้ก็พบกับผมสจในวันหรือ อินฟินิตี้แบงค์ ครับคนดูคือวันนี้อาจจะได้ยินเสียงพี่ไม่ชัดเพราะว่าพี่เนี่ยมีคอนเทนต์ใหม่บางทีเราเสี้ยนนะ
เออ
เราอยากหมอบรถอะแต่แบบว่าบางคนบอกว่าอยากรู้ว่าเอ้ยพี่แบงค์ครับถ้ารถเราได้แรงม้าที่เยอะแล้วเนี่ยถ้าซ้อน2มันจะยังเยอะไหม
เออ
เฮ้ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพาน้องชายของพี่น้องแชมป์
เออ
ครับผม
ไปขี่รถทริปกัน
เหยียดเค
แต่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนต้องใส่หมวกกันน็อก
ต้องใส่หมวกกันน็อกเราจะไปทริปกันเดี๋ยววันนี้พี่จะพาขี่แบบจัดเต็มไปคนดูมาเลยต้มการไม่เสียเวลา
เออ อ่ะ
ไปทริปไปทริป
เข้ามาเข้ามาตากล้องตากล้องเข้ามาตากล้อง
รถทิปรถทิป
โอ้โหตากล้องนี่ของจริงกูบอกให้
เออ
รถที่เราจะขี่เนี่ยวันนี้
เออ
เป็นรถไอ้นี่เว้ยบังลมนี่ไง
เออ
มึงว่าจับไหมเนี่ยดูดิดูดิดูดิเปิดพัดลมกันเลยมาเฮ้ยแชมป์นั่งนั่งซ้อนซ้อนซ้อนเฮ้ยไปเว้ย
จ้าบเลย เออ
วันนี้แว้นหน่อยเว้ยวันนี้แว้นหน่อยเว้ยไอ้ตาจะไม่ติดเลยไอ้ตา ไปไปไป
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยหมอบดิจ้า
เฮ้ยอะไรวะกูไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ย
เฮ้ย หิวน้ำไหม หิวน้ำเปล่า เฮ้ยหิวน้ำไหม จอดรถก่อนจอดรถก่อนเสียงดังจอดรถก่อน มึงอ้อยอะไร เฮ้ยมึงถอดหมวกคุยกูได้คุยไม่รู้เรื่องอ่ะกูถามว่ามึงหิวน้ำไหม
โอ้ยกินน้อยไหมกินน้อยไหมอะไร
หิวน้ำไหม
อ๋อไม่ค่อยได้กิน
เอางี้ กูมีของเล่นจะมานำเสนอโอ้
รถแรง
มา กูมีของเล่นจะมานำเสนอ
คืออะไรครับพี่
เนี่ยแหละน้องๆครับ
เออ
อะไรเนี่ยอะไร
เอาต้นไม้ไงพี่
ต้นไม้
อ๋อ อ๋อเหรออ๋อ เฮ้ยคนดูครับคือวันนี้ พี่ไม่ได้อาการสามารถน้องเลย
เออ
เข้าใจปะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะนั่งกันตรงนี้เลยให้เฟรมมานั่งโน่นเฮ้ยไอ้ลูกไปถือโยนมาดิเนี่ยเฮ้ยมึงมานั่งนี่
อะไรอ่ะ
ไอ้แชมป์มึงมานั่งนี่ก่อน กูบอกเลยนะเวลาเราขับรถกันอ่ะมันจะรู้สึกหงุดหงิดเว้ยเพราะว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่อง
ใช่
มึงพูดอะไรเมื่อกี้
ผมถามพี่อะไรกินน้อยไหมกินน้อยไหม
กินน้ำไหมกินน้ำไหมเฮ้ยงั้นจัดมาหนึ่งผลงานเฮ้ยนี่เอาไปกันดิไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่นะเว้ย คือ Parani by Sena เป็นรุ่น M10 Boom มึงงงไหมมันคืออะไร
มันคืออะไรวะพี่
นี่มอเตอร์ไซค์เข้าอินเตอร์คอม มึงรู้จักอินเตอร์คอมไหม
รู้มอเตอร์ไซค์เข้าอินเตอร์คอมแสดงว่าคอมในมอเตอร์ไซค์
ถูกต้อง เดี๋ยวกูจะแกะให้ดูเลยอันดับแรก นี่คนอื่นเขาแกะไงไม่รู้กูแกะอย่างนี้
ถูกเฉย
นี่ครับน้องๆจากทางบ้าน
คอมในมอเตอร์ไซค์ไม่เชื่อ
แกะมาปั๊มปั๊มมึงเห็นไหมว่านี่คืออะไร
เธอ
คืออะไรวะพี่
นี่คือบลูทูธ
ท่านแน่
บลูทูธอะไรวะ
บลูทูธเอาไว้ติดหมวกกันน็อกสาธิตก่อนเลย
อ๋อที่เขาตีข้างๆอย่างนี้ใช่ป่ะพี่
การ ใช่แล้วนี่เดี๋ยวกูจะแกะให้ดูนี่นะคนอื่นแกะกันไม่รู้กูแกะธรรมดาโลกไม่จำอันนี้ไม่ได้ใช้ใช้อันนี้ติดแทนเฮ้ยไม่ใช่
อ้าว
ใช่
นี่ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีของมาให้ค่อนข้างที่จะหลายชิ้นนะครับน้องๆนี่ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ์ดของมันเราจะแปะไปที่ข้างๆอย่างนี้
อ่า อ่า
แล้วเราก็จะใส่นี้ลงไปคลิปอย่างนี้เห็นไหมคลิป
อ๋อที่มันมีตอนอเวลาเขาใส่หมวกกันอ่ะ
ถูกต้อง นี่คือหูฟัง
โอ้
ใส่ไว้ในหมวกกันน็อกเสร็จแล้วปั๊บ มันจะมีไมค์ด้วยนี่ไมค์ต่อมาข้างหน้า
เออ
เวลาคุยกันเนี่ยปั๊บใช่ไหมพอเราติดตั้งเสร็จปั๊บคุยกันเนี่ย
อ่า
มันจะสามารถคุยกันได้เลย
อ๋อแบบรถอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยก็คุยกันได้แต่ว่าเป็นพวกเดียวกัน
สมมติว่าเรามากัน7 คัน
อ่า
มีบลูทูธกันทุกคัน
เรา
ยี่ห้อนี้เท่านั้นนะ ปั๊บ เปิดปั๊บมันจะลิงก์กันทุกอันเลย
อ๋อ
เวลามึงคุยปั๊บคนอื่นก็จะได้ยินด้วยหรือมีรถตัดหน้าเฮ้ยข้างหน้ามีรถเราไม่ต้องโทรศัพท์หรือไม่ต้องบีบแตรเรียก
ไม่ต้องส่งสัญญาณขาสัญญาณแขน
ไม่ต้องส่งคุยปั๊บเพื่อนได้ยินเลยฮะปลอดภัยต่อชีวิตมึงและยังไม่พอนะ
อ่า ครับ
กูบอกเลยสำคัญ
ทำไมอ่ะ
ใครล่วงหน้าไปก่อนเจอด่านนะบอกกูด้วย
อืม
ประมาณนั้นแหละนี่ถือว่าดีมากเดี๋ยวพี่ติดตั้งแล้วเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูว่าเป็นไงไป โอเคครับน้องๆจากทางบ้านสำหรับตอนนี้เราใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม
เย้เค
ปกติเปิดจะมีไฟนะแต่ว่าพี่ใช้โหมดพลังงานแบบว่าให้มันดับเพราะว่ามันจะได้แบบว่าประหยัดพลังงานมึงได้ยินกูไหม
เรียบร้อย อ่า โห
ได้ยินดิพี่ชัดเจนพี่พูดเบาๆหน่อยดังเกิน
แชมป์ตีหลี
ไอพี่ผมได้ยินอ่ะ
เออ
<laughs> โอเคครับไปเดี๋ยวพี่พาไปลองเช็คกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเข้ามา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 
อ๋อ แบทเดียวเหรอ
รอบนี้จะได้ยินหรือเปล่า
เออ
รอบนี้เราจะไปเซเว่น
เออ
ชัดเลยว่าเราจะกินอะไรไปไป
โอเค
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถเลยขึ้นรถ เฮ้ยก็สตาร์ทไม่ได้ติดแล้วนะมันจะหมด
เออ
แชมป์
ครับพี่ว่าไงพี่
ไปหากินน้ำร้านอะไรอร่อยไหมที่มันอยู่แถวเนี้ย
แล้วแต่พี่อ่ะพี่อยากกินอะไรพี่เลือกเลย
โอเครู้เรื่อง เป็นไงครับทุกคนแบบนี้ก็คุยกันง่ายแล้วครับ นั่นไงเห็นไหมเฮ้ยแชมป์ข้างหน้ามีด่านว่ะ
เฮ้ยเอาไงดีพี่ ข้างหน้าพี่ข้างหน้ามีซอยหลบอยู่ เฮ้ยพี่แต่มันได้ยินโคตรชัดเลยอ่ะมันได้ยินชัดเลย
เฮ้ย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 
เออ มันได้ยินเหมือนเราคุยกันอยู่ข้างนอกเลยอะพี่
แต่เฟรมมันไม่น่าจะได้ยินกับพวกกูหรอกเพราะมันกระโปก ไอเฟรมมันแอบไปตีแนนอะ
ใช่พี่ ไออีเนียนอะไรนั่นแหละพี่
พี่บอกเลยว่าบลูทูธนะครับยี่ห้อนี้นะครับสามารถซื้อได้ที่เพจเซน่าเลยนะครับผมแล้วก็เป็นรุ่น
อ่า
Parani นะครับสำหรับสายแว้นสายรถทริปหรือสายเดินทางไกลนะ
อ่า
เฮ้ยพี่เฟรมอย่างนี้
ครับจะต้องใช้
ทำไม
เวลาผมหมอบไปอ่ะเฮ้ยพี่เฟรมผมอยากพี่แบงค์ได้แล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เขาก็ได้ยินกันหมดเลยพี่
เออ
ได้ยิน โอเคประมาณนะครับคุณดูก็แล้วยังไม่พอนะ
อ่า
การขับขี่ของเราถ้าเราขี่คนเดียวเหงาๆสามารถเปิดเพลงฟังได้
ครับ
เยเค
เฮ้ยมันเปิดเพลงได้เหรอพี่
มันจะเป็น FM หรือว่าบลูทูธจากโทรศัพท์
เอาอย่างนี้มันก็คุยรถ
ทางไกล
รับมือถือได้ดิทั้งนั้นนะ
รับโทรศัพท์ได้ด้วย
เออแจ๋วอ่ะ
เนี่ยคนโทรมาปั๊บกดได้ติ๊ดรับเลย
อย่างนี้เราไม่ต้องใส่หูฟังอะไรคือมันได้ยินเพลงได้ทุกอย่าง
ถูกต้องไม่ได้แอค
ชิล
นะครับทุกคนก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้า Sena Parani นะครับผม